ครับสวัสดีครับคุณผู้ชม คงจะมีหลายคนนะครับประสบปัญหาเวลาเอาขาตั้งลงแล้วลืมปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ทำให้ หม้อแบตหมดนะครับ ในตระกูลคลิก160หรือว่า125ตัวรีโมทนะครับPCX ADV พวกนี้นะครับ หลายคนนะครับจะลืม ปิดสวิตช์กุญแจเพราะว่าเอาขาตั้งลงปุ๊บเครื่องมันดับไปแล้วนะครับนะก็คิดว่าดับเครื่องแล้วคิดว่าปิดกุญแจแล้วนะครับก็ทำให้แบตหมดทำให้ประสบปัญหากันบ่อยครั้งนะครับ ก็ มีวิธีแก้นะครับง่ายๆอึดใจเดียวนะครับแค่อึดใจเดียวก็ทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูครับว่าทำยังไงนะครับใช้เวลาอึดใจเดียวครับไปดูครับ ครับขั้นแรกครับคุณผู้ชมก็แค่หาเศษสายไฟเก่าๆมาสักหน่อยนึงนะครับ ไม่ต้องยาวครับแค่นิดเดียวเอง ประมาณแค่นี้นะครับเอาสัก2เส้นก็ได้พันรวมกันนะครับ พันรวมกันอย่างนี้นะครับหาสายไฟเก่าๆสายไฟอะไรก็ได้สายไฟอ่อนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ตัดแค่นี้ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถอดปลั๊กตัวนี้ออกมันจะมีเขี้ยวอยู่ข้างในนี้นะครับเราต้องบีบจากข้างในนะครับบีบจากข้างใน แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับบีบตรงนี้ ปึ๊บ ก็ดันขึ้นไปนี่ฮะหลุดแล้ว ลวดที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ ลวดเราก็เอามาใส่เลยมาแทงใส่เลยนี่นะครับลวดที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับแล้วก็มาหักงอให้มันเป็นตัว U ประมาณนี้ แล้วเราก็แทงไปที่ไอ้สองรูนี้นะครับ แทงให้มันโดนเหล็ก ขยับเข้าไปใกล้ๆหน่อย นี่ แทงให้มันโดนไอ้นี่นะครับไอ้โลหะมันเนี่ย นี่นะครับประมาณนี้นะ ปึ๊บเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บนี่มา ดันเข้าไป นี่นะครับ เห็นชัดไหมเอ่ย ดันเข้าไป ปึ๊บ นี่ครับ แค่นี้มันก็ติดแล้วแค่นี้มันก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดู ลองสตาร์ทดูที่ กำซ้ายสตาร์ท เห็นไหมครับมันก็ติดแล้ว นะครับ ก็ติดได้แล้วเนี่ยเราก็เสียบเข้าไป ในตำแหน่งเดิมของมันนั่นแหละ เพราะว่ามันจะมีแกนอยู่ตรงนี้มันจะมีแกนของไอ้สวิตช์ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมดับก่อน มันจะมีแกนของไอ้สวิตช์ตัวเนี้ย มันจะแทงเข้ามาในรูนี้เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วแล้วเราก็ใส่เข้าไป นี่ล็อกแล้ว นะครับ ดูใหม่ดูใหม่ เพื่อป้องกันการลืมปิดสวิตช์ กำขวาก็ได้นะครับ คลิก160กำขวาก็ได้กำขวาแล้วสตาร์ทเลยก็ได้ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวลืมแล้วเพราะว่าถ้าเราจอดถ้าเราลงขาตั้งเครื่องก็ไม่ดับ เห็นไหมครับ เครื่องก็ยังติดอยู่ นี่ครับ เครื่องก็ยังติดอยู่ นี่นะครับเพื่อป้องกันการลืมปิดสวิตช์กุญแจ ก็ ไอตัวนี้เป็นตัว standard นะครับมันจะมี เบรกมือด้วยเวลาเราติดเครื่องเราจอดลงขาตั้ง แล้วเราต้องการจะ เพื่อให้มันปลอดภัยเราก็ใส่เบรกมือได้นะครับนะ ตัวนี้มันก็ดีอย่าง แต่ถ้าเป็นตัว ABS มันไม่มีเราก็ต้อง ระมัดระวังเอานะครับนะเพื่อป้องกันการลืมเอาขาตั้งขึ้นแล้วขี่ไปแล้วจะอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็แลกกันนะครับนะอยู่ที่สติของเรามากกว่าเนาะ ถ้าเราไม่ลืมมันก็ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ารถเกียร์มันก็มีขาตั้งเหมือนกัน นะครับมันก็ลืมได้เหมือนกันนะครับนะ ก็ สำหรับคลิก160คลิก125ตัวที่เป็นรีโมทแล้วก็ ADV PCX ก็จะประมาณนี้นะครับมันจะถอดได้ไม่ยากนะครับ ดึงออกมาแล้วก็เสียบเลยนะครับ ส่วนคันนี้ PCX นะครับก็ตำแหน่งก็อยู่คล้ายๆกันนะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ก็กดบีบ มองเห็นหรือเปล่า ก็จะบีบจากข้างใน บีบแล้วก็ดึงออกมา ถ้าเป็น PCX ก็บีบข้างในดึงมาเนี่ยฮะมันก็จะแบบนี้ง่ายๆแล้วก็บีบตรงนี้ จะมีที่บีบนี่ฮะ ตัวล็อกของเขานี่นะครับเรากดตรงนี้ปุ๊บตรงนี้มันก็จะอ้าเห็นไหม เนี่ยมันก็จะอ้าอะไรเห็นไหมเห็นไหมครับ อ้าเนี่ย มันก็ดึงออกมาได้แล้วแล้วเราก็เสียบสายไฟเข้าไป สองรูนี้ ให้มันถึงกันแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่ง นี่ครับก็สายไฟก็แค่เล็กๆแค่นี้ ม้วนๆบิดเป็นเกลียวหน่อย แล้วก็มาแหย่ใส่เดิมนี้เลย อันนี้เป็น PCX นะครับ ง่ายๆก็แหย่เข้าไปตรงนี้ แหย่ให้มันตรง ตรงโลหะมันนะครับ ปึ๊บเข้าไปนี่เราทำเป็นตัว U ก่อนทำเป็นตัว U นี้ ถ้าเราไม่ต้องการใช้เราก็ดึงออกมาถอดดึงออกมาแค่นั้นเองแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับใช้เวลาอึดใจเดียวเอง ถามว่ามีผลเสียอะไรไหมไม่มีนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่ามันหลุดมันขาดมันก็ลงขาตั้งมันก็ไม่ติดเหมือนเดิมมันก็กลับไปอยู่สภาพเดิมของมัน แค่นั้นเองถ้ายาวไปเราก็ตัดออกได้ ลอง ดูนะครับ ยาวไปสั้นไปแล้วก็ปรับแต่งเอา สายไฟถ้าเราคิดว่ามันใหญ่พอก็เอาเส้นเดียวก็ได้นะครับคุณผู้ชม อย่างนี้นะครับ ตัดมาปุ๊บ นี่ครับแหย่ไปเลย ทำเป็นตัวยูหน่อยแล้วก็แหย่เข้าไปในรูเลย ไม่มีผลเสียอะไรนะครับถ้าเกิดมันหลุดมันอะไรมันก็ เอาขาตั้งลงมันก็ติดเหมือนเดิมก็แค่นั้นเองนะครับไม่มีผลเสียอะไร แค่นี้ แหย่ให้มันโดนโลหะนะครับ ถ้าเล็กไปเราก็คว้านเอาสองเส้นมาคว้านก็ได้ เรารู้สึกมันเล็กไปก็คว้านเอา คว้านเอาก็ได้รู้สึกจะหลวมไปเส้นเดียวหลวมไปนิดนึง นี่นะครับ ก็แหย่เข้าไปจึ๊ก ทำให้มันเป็นตัวยูก่อน เสียบเข้าไปจึ๊กเข้าไป นี่ครับ แค่นี้เองแล้วเราก็จับยัดเข้าไปเหมือนเดิม ยัดเข้าไปตรงตำแหน่งของมันนี่แหละ แค่นี้เองนะครับ อันนี้เราก็ลองสตาร์ทดู PCX ต้องกำซ้ายสตาร์ทขวา เห็นไหมครับ ตั้งยังลงอยู่นี่เห็นไหม ก็ใช้ได้แล้ว จากนี้มันก็จะไม่ดับ เราก็จะไม่ลืมแล้ว นะครับก็เอามาฝากกันประมาณนี้เนาะทำง่ายๆนะครับใช้เวลาแค่อึดใจเดียวเองนะครับไม่พอใจก็ถอดออก นะครับ ไม่ชอบใจก็ถอดออก ดึงปลั๊กออกมาแล้วก็ถอดเลย ADV ก็เหมือนกันนะครับคลิก125ตัว รีโมทนะครับ ได้หมดประมาณนี้ครับผม